และในวันนี้เนี่ยผมกลับมาอยู่ในแมป Grow a Garden ท่านผู้ชม ซึ่งผมเนี่ยมีเม็ดมะม่วงแล้วในที่สุด คือกว่าจะได้มันมาเนี่ยใช้เวลานานมาก <laughs> คือรอมาแบบว่ารอนานมากกว่ามะม่วงตัวนี้เนี่ยจะมาขาย ส่วน Super Seed เนี่ยผมก็มีอีก1เม็ดท่านผู้ชม หลังจากที่เมื่อวานเนี่ยผมได้ทำการปลูก Super Seed ไปท่านผู้ชม แล้วก็ได้ต้นแอปเปิลมานะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเรามีอีก1เมล็ดฮะ ซึ่งแน่นอนว่าเมล็ดนี้เนี่ยผมมั่นใจว่าจะต้องได้ต้นที่มันดีกว่าต้นแอปเปิลแน่นอน เอาเป็นว่า ลองตรงนี้ <laughs> ลองตรงนี้สักหน่อยได้ไหมลองดูตอนนี้เนี่ยฝนตกอยู่พอดีนะฮะ ซึ่งน่าจะมีโอกาสทำให้ต้นโตขึ้นใช่ไหม50นี่ไง คือต้นไม้เนี่ยจะโตขึ้นแล้วก็มีโอกาสที่ผลไม้เนี่ยจะติดสถานะสายฟ้าด้วยนั่นเองท่านผู้ชม แต่ก่อนอื่นนะผมขอรดน้ำไปด้วย รดน้ำตรงไหนนี่เฮ้ยเดี๋ยวนะผมได้ต้นแอปเปิลอีกแล้วอ่ะ คือต้นแอปเปิลต้นที่2ท่านผู้ชมใช่ไหม เดี๋ยว <laughs> อันนี้คือแอปเปิลยักษ์แล้วคือมันอันนี้น่าจะเป็น shiny ท่านผู้ชม คืออันนี้เนี่ยเหมือนว่าจะเป็นต้นแอปเปิลลุงด้วย ซึ่งโตยังอ่ะโตเต็มที่แล้วฮะ แล้วคือต้นมึงใหญ่เกินไป <laughs> ต้นใหญ่เกินไปไหมเนี่ย อันนี้คือต้นใหญ่มาก แต่ไม่เป็นไร เราเนี่ยยังเก็บลูกอื่นๆได้แน่นอนว่าผมเก็บมาให้หมดเลยเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเงินของผมเหลือน้อยแล้วฮะ ซึ่งผมจะต้องหาเงินไงเก็บมา คือมันไม่มีแบบเก็บทีเดียวทั้งสวนอะคือมันเก็บยากมากเลยแต่ละอย่างอะแก้วมังกรแก้วมังกร คือแก้วมังกรเนี่ยแหละจะเป็นสิ่งที่จะทำให้ผมเนี่ยรวยนั่นเองท่านผู้ชมแล้วก็กระบองเพชรด้วย แล้วก็มะม่วงด้วยใช่ คือตอนนี้เนี่ยเรามีมะม่วงอยู่นี่เดี๋ยวใช้มะม่วงปลูกตรงนี้แล้วกันนะ โอเคปลูกมะม่วงไปตรงนี้ซึ่งน่าจะโตไวขึ้นนะเดี๋ยวรดน้ำไปด้วย รดน้ำไปสักหน่อย โตจงเติบโตต้นมะม่วงโตยังอะ เรียบร้อยตอนนี้โอ้โห 70% แล้ว คืออีกนิดเดียวต้นมะม่วงและในตอนนี้เนี่ยต้นมะม่วงของผมได้เติบใหญ่แล้วฮะซึ่งผมมีต้นมะม่วงต้นแรกแล้วดีใจสุดๆเลย <laughs> ดีใจชิบหายเลยกว่าจะได้มาอะเดี๋ยวเราเนี่ยมาเก็บกระบองเพชรก่อนไม่ใช่กระบองเพชรสิแก้วมังกรนะแก้วมังกรมันออกเต็มต้นเลยผมไม่ได้เก็บเลยนะ คือเงินก็เหลือน้อยแล้วเพราะว่ามัวแต่ไปซื้อของใช้ไง ของใช้ต่างๆไม่ได้แบบมาเก็บของในอุ๊ย แอปเปิลเรืองแสงฮะต้องเก็บมาเยอะๆเลย เพราะว่าต้องใช้ไงแอปเปิลเรืองแสงเก็บมาให้หมด แล้วก็มีในส่วนของมะเขือเทศอะไรเก็บทุกอย่างฮะตอนนี้คือสวนของผมตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่ามันไม่ใช่สวนแล้วนะเนี่ยมันเป็นป่าแล้วท่านผู้ชมเพราะว่า <laughs> คือผมปลูกทุกอย่างแบบใกล้ชิดกันหมดเลยนะ คือแบบว่าติดกันหมดทุกอย่าง คือแบบตอนนี้ดูสวนดิมันแน่นไปหมดเลยฮะอยากให้แบบว่ามันมีฟาร์มเพิ่มขึ้นมาอีกอะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันล้นไปหมดแล้วท่านผู้ชมคือต้องบอกก่อนนะท่านผู้ชมถ้าเกิดว่าผมพูดไม่รู้เรื่องเนี่ยต้อง <laughs> ต้องบอกก่อนเลยว่าผมเป็นร้อนในแล้วคือตอนนี้เนี่ยเจ็บปากมาก คือเจ็บปากแบบขั้นสุดเลยเดี๋ยวเก็บกระบองเพชรอะไรมาให้หมดก่อน คืออ่ะเก็บมาเก็บมาคือตอนนี้เนี่ยผมขาดเงินไงเพราะว่าผมเหลืออยู่ประมาณ 20,000 เอง เดี๋ยวเราเนี่ยเอาไปขายสักหน่อย เดี๋ยวไปขายของดูซิว่าจะได้เงินเท่าไหร่คือผมล็อกอันนี้ไว้ด้วยแคคตัส อันนี้เนี่ยเป็นในส่วนของกระบองเพชรเรืองแสงนะผู้ชมผมล็อกเอาไว้นะเดี๋ยวปลดล็อกออกมาก่อนแล้วก็ขายไปทีเดียวทั้งตัวเลยเพราะว่าไม่น่าจะเก็บเอาไว้ ขายหมด ได้เงินทั้งหมด 700,000 โอ้ my god 700,000 นี้ทำให้ผมนั้นร่ำรวยแล้วก็ซื้อมาแครอทมีอะไรมาขายเพิ่มไหม มี Apple Seed อีกแล้วอะโอ้โหเต็มตัวไปหมดแล้วตอนนี้ไม่มีอะไรแล้วท่านผู้ชมคือหมดแล้วฮะมี corn เอามา corn แล้วก็ ไปซื้อในส่วนของอุปกรณ์การใช้งานนั่นก็คือพวกกระบวยรดน้ำแล้วก็พวก buff ต้นไม้ต่างๆนะฮะซึ่งดูสวนผมดิ คือมันแน่น <laughs> มันไม่ได้ดูสวยเลยนะมันดูแน่นมากตอนนี้แบบแน่นไปหมดเลยท่านผู้ชมเอาเป็นว่ามา เดี๋ยวเราเนี่ยซื้ออะกระบวยรดน้ำแล้วก็ซื้ออันนี้มาด้วยตัว buff อะซื้อมาแล้วก็กลับมาที่สวนสักหน่อย คือตอนนี้เนี่ยผมอาจจะต้องใช้ในส่วนของสปริงเกอร์ฮะคือผมเนี่ยอยากให้มะม่วงของผมเนี่ยออกมาไวๆไงผมก็เลยใช้สปริงเกอร์สักหน่อย เพราะว่าผมเนี่ยเพิ่งเคยปลูกมะม่วงเป็นครั้งแรกนะระหว่างที่ผมเนี่ยรอมะม่วงเติบโตท่านผู้ชมเก็บมะพร้าวสักหน่อยเอ้ยผมมีเมล็ดมะพร้าวอยู่นี่ coconut มีอยู่3เมล็ดเลยซึ่งตรงนี้เนี่ยผมทำเป็นสวนมะพร้าวท่านผู้ชมคืออ่ะปลูกลงไปปลูกลงไป ปลูกลงไปเยอะๆเอาแบบว่าติดๆกันไว้จะได้เก็บง่ายๆเอาไว้สักประมาณตรงนี้ด้วยอะ ติดๆกันไว้นะจะได้เติบโตแล้วก็เก็บง่ายๆนั่นเองมันถึงเวลาที่ผมเนี่ยจะต้องเก็บลูกมะพร้าวสักหน่อยฮะตอนนี้เนี่ยมันเต็มไปหมดเลย คือจะได้มีมะพร้าวให้เราเนี่ยเอาไปขายนั่นเองมะพร้าวเนี่ยก็ดีนะ คือได้เงินไม่ได้เยอะมากแต่ก็ได้เรื่อยๆอะฮะ คือมันก็ลูกละ800อะโดยประมาณนะ มะพร้าวเนี่ย ราคาก็ไม่ได้แย่เลยท่านผู้ชมแล้วก็ออกไวมากด้วยลูกมะพร้าวคือตอนนี้มันออกเยอะมากไงผมต้องรีบเก็บฮะ คือถ้าเกิดว่าผมเนี่ยเก็บมะพร้าวทั้งสวนเนี่ยผมคิดว่าน่าจะขายได้ประมาณ 2-3 หมื่นเลยมั้ง คิดว่านะ ถ้าเกิดตอนนี้เนี่ยมันไม่มีลูก shiny ด้วยไงไม่เป็นไร เราเนี่ยเก็บลูกธรรมดาขายก็ได้เงินมากพอแล้วนั่นเองท่านผู้ชม คือมาเก็บมาให้หมดแหละคือมันออกเยอะมากเลยดูดิเต็มต้นไปหมดเลย <laughs> คืออ่านคลิปที่ไรเนี่ยมะพร้าวเต็มต้นตลอดเลยนะ คือผมเนี่ยแทบไม่ได้เก็บเลยฮะมะพร้าวบางทีเนี่ยจะมาเก็บบางทีก็ไม่ได้เก็บนะโอเคเพราะว่ามันอยู่สูงด้วยไงขี้เกียจขึ้นมาเก็บ แล้วก็เก็บตรงนี้ด้วย เก็บฝั่งนี้ด้วยฮะคือผมอยากได้แปลงปลูกเพิ่มมากเลยเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันแน่นไปหมดแล้วคือแบบ <laughs> ไม่มีที่ให้ปลูกแล้วอะตอนเนี้ยคือมันเยอะมากเดี๋ยวเอาไว้ตรงนี้สักหน่อย เหมือนว่าเมื่อกี้เนี่ยเมล็ดพันธุ์จะรีใช่ไหมเดี๋ยวดูสักหน่อยว่ามีอะไรมาขายไหม แต่แครอทเนี่ยผมต้องซื้อทุกรอบครับเพราะว่าเผื่อว่ามันมี quest ไง เราเนี่ยจะได้มาทำ quest นั่นเองท่านผู้ชม และเหมือนว่าจะไม่มีอะไรแล้วท่านผู้ชมคือของเนี่ยมาขายน้อยมากเอาเป็นว่าเราเนี่ยขายของไปยังวะผมลืมแล้วเดี๋ยวลองขายดูซิลูกมะพร้าวอ๋อยังไม่ได้ขายเมื่อกี้เนี่ยเราได้มาประมาณ 68,000 ท่านผู้ชมแล้วก็ไปดูในส่วนของร้านที่ขายในส่วนของอุปกรณ์รดน้ำอุปกรณ์ดูแลสวนของเรานั่นเองมีโอ๊ยมีกระบวยรดน้ำมาขาย3อันเลยเอาซื้อมาให้หมดคือมันต้องใช้ไงแล้วก็ไป กลับมาที่สวนมะม่วงออกยังอะ มะม่วงลูกแรกของเรายังไม่ออกเลยอะคือตรงนี้มีอะไรไหม คือโอ้โฮ แอปเปิลเฮ้ยแอปเปิล shiny ออกบ้างไหมเฮ้ยนี่ไง แอปเปิล shiny ออกมาแล้วครับมันเป็น shiny หรือมันเป็นรุ้งอันนี้ไม่แน่ใจอะแต่ต้นใหญ่มากเลย คือมันทะลุไปหมดเลย <laughs> คือแน่นมากตอนเนี้ยคือผมแทบไม่มีที่จะเดินแล้วอะเดี๋ยวเก็บมาให้หมดครับเพราะว่าทุกอย่างเป็นเงินเป็นทองนั่นเอง คือตรงไหนปลูกได้เนี่ยผมก็ใส่ๆอัดๆกันไปให้หมดน่ะเพราะว่ามันเป็นเงินเป็นทองไงท่านผู้ชมคือแต่ต้นโอ้โฮต้นแอปเปิลต้นนี้เนี่ยเล็กมากแต่ต้นนี้เนี่ยใหญ่มากคือมันแตกต่างกันอย่างกับฟ้ากับเหวแน่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมเนี่ยเก็บเงินสักหน่อยดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวเราเนี่ยจะได้เอาไปซื้อของดีๆได้โดยที่ไม่ต้องกังวลของเรื่องเงินนั่นเองก่อนอื่นเดี๋ยวเก็บมะพร้าวมาด้วยมะพร้าวนี่ก็เมื่อกี้ขายได้ 60,000 เลยนะ ขายได้เยอะพอสมควรเลยท่านผู้ชมเดี๋ยวเก็บด้านบนอ้าวเดี๋ยวนะขึ้นไม่ได้ เอาตรงนี้ก่อนแล้วกันนะโอเคเก็บมาให้หมดครับแล้วก็ข้างบนต้นเหมือนว่ามะพร้าวเนี่ยจะน้อยลงนะเพราะว่าเราเนี่ยเก็บไปล็อตหนึ่งแล้วไงเราก็มาเก็บตรงนี้ด้วย คือข้าวโพดต้นนี้นี่ก็สูงนะแต่ว่าผมเอาไว้ไงเอาไว้ปีนขึ้นมาดูบนต้นมะพร้าวนั่นเองก่อนอื่นเก็บตรงนี้ด้วยคือตอนนี้ <laughs> อยากจะบอกว่าเจ็บปากร้อนในมากทุกคนคือแบบเจ็บขั้นสุดแต่ว่าพยายามพูดให้มันชัดขึ้นไงมันเจ็บอยู่นะตอนนี้คือมะม่วงยังไม่ออกลูกเลยอะมันน่าจะใช้เวลานานนะเฮ้ยๆๆใช่ไหมๆๆเหมือนว่ามะม่วงใหญ่ Oh my god คือเดี๋ยวนะเก็บมะม่วงสิ คือผมเก็บอะไรอยู่ หรือว่ามันยังโตไม่เต็มที่มะม่วงลูกนี้ใช่ไหม เก็บมาแล้ว Oh my god coconut ลูกใหญ่มากเดี๋ยวนะอยู่ไหนนี่ Mango แต่คือก็ไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นนะแต่ก็ถือว่าเป็นลูกแรกที่โคตรใหญ่ แต่ก่อนที่เราเนี่ยจะไปขายมะม่วงผมแบบขอเก็บอันนี้มาสักหน่อยแอปเปิลอันนี้แอปเปิลแอปเปิลรุ้งแอปเปิล shiny อะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็มาดูซิว่าเจ้าแอปเปิล shiny เนี่ยมันราคาเท่าไหร่ พ่อค้าครับราคาเท่าไหร่ฮะแอปเปิลลูกนี้ 13,700 เอาเรื่องอยู่นะส่วน mango อะ mango ราคาเท่าไหร่ คือผมอุตส่าห์มีต้นแรกในบ้านเลยนะ ต้นนี้อันนี้ 26,000 Oh my god คือถ้าเกิดว่าเมื่อกี้เนี่ยผมใช้ Super Seed แล้วปลูกได้ต้นมะม่วงเนี่ยผมต้องบอกเลยว่าผมเป็นมหาเศรษฐีเลยนะท่านผู้ เอาเป็นว่าเราเนี่ยขายสักหน่อยดีกว่า คือผมขายทั้งตัวไปเลยนะ ได้มา 150,000 นะฮะ คือได้เยอะอยู่นะเมื่อกี้นี้ ถือว่าไม่แย่ เอ้ย เดี๋ยวนะ สวนผมอยู่ไหน เอาสวนผมอยู่นี่ กลับมาที่สวนนะฮะ คือตอนนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าต้นมะม่วงของเราก็มีแล้ว ต้นแอปเปิลลุงก็มีแล้ว แอปเปิลทองคำก็มี คือต้องบอกเลยว่าผมเนี่ยน่าจะมีต้นไม้เกือบครบทุกชนิดแล้วฮะ ซึ่งแน่นอนว่าน่าจะขาดแค่ราสเบอร์รี่นะตอนนี้ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเนี่ยค่อยไปหากันดีกว่าท่านผู้ชม สำหรับวันนี้เนี่ยลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ